สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา create เมนูเมนูหนึ่งนะครับที่รสชาติของมะนาวแล้วก็กลิ่นของช็อกโกแลตนะครับแล้วก็บวกด้วยกาแฟนะครับแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูอเมริกาโน่ช็อกโก้มะนาวนะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างทั้ง3กลิ่นแล้วก็รสชาติเลยนะครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำมะนาวช็อกโกแลตกันก่อนนะครับผมจะใช้น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะครับ120 ml นะครับหรือว่า120 กรัมนะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยตัว white chocolate นะครับเป็นไซรัปนะครับกลิ่น white chocolate นะครับใช้อยู่ที่30 กรัมนะครับเพื่อนๆก็เติมลงไปผสมกับน้ำที่เรา เตรียมไว้120 ml นะครับเพื่อนๆครับก็จะมี น้ำ120 ml แล้วก็ตัว white chocolate นะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับเพื่อนๆผมจะใช้อยู่ที่10 ml นะครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วยเกลือติดปลายช้อนสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมใช้แก้วเสิร์ฟขนาด16 ออนซ์นะครับแล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันอันนี้เราก็จะได้ในส่วนของน้ำช็อกโก้มะนาวนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น white chocolate นะครับต่อไปก็จะไปสกัดช็อตกาแฟนะครับเมล็ดกาแฟที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัวอาราบิก้า 100% นะครับ เอาไปผสมกับตัว เอสเปรสโซ่แบบคั่วเข้มนะครับเพื่อนๆอย่างละ1ต่อ1นะครับ ปริมาณของเม็ดกาแฟที่ใช้คือ18 กรัมครับผม เมนูนี้นะครับผมก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่จะ สร้างรสชาติแปลกใหม่แล้วก็สีสันให้กับ ร้านเรานะครับเพื่อนๆครับก็ลอง create ไปดูเรื่อยๆนะครับเมนูแปลกๆใหม่ๆนะครับผม ก็หลังจากที่เราบดเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ผงกาแฟ18 กรัมนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็อยากจะเสนออุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเข็มเกลี่ย ผงกาแฟนะครับเพื่อนๆแบบที่สามารถที่จะปรับระยะห่างของตัวเข็มได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็จะสามารถปรับ รัศมี ความกว้างความแคบของตัวเข็มเกลี่ยนะครับเพื่อ ความสะดวกในการใช้งานนะครับทุกคนครับ การเกลี่ยผงกาแฟนะครับก็จะช่วยทำให้ผงกาแฟร่วนซุยนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวเข็มที่เราไม่ได้ปรับขนาดให้มีความกว้างนะครับ ก็จะเกลี่ยผงกาแฟลำบากนิดนึงก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนาะมันสามารถที่จะปรับรัศมีของเข็มเกลี่ยได้นะครับให้มันมีความแคบหรือว่ามีความกว้างได้นะครับมันก็จะสะดวกต่อการใช้งานของเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะเกลี่ยผงกาแฟให้ร่วนซุยได้อย่างง่ายดายนะครับเพื่อนครับเนี่ยนะฮะ คือณตอนนี้นะครับสำหรับผมนะครับการเกลี่ยผงกาแฟให้ร่วนซุยก่อนที่เราจะแทมเนี่ยมีความจำเป็นต่อผมอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าจะช่วยทำให้ตัวน้ำร้อนนะครับกระจาย ที่หัวชงนะครับกระจายไปที่ตัวผงกาแฟได้อย่างทั่วถึงนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นตัว tamper มาการองนะครับช่วยปรับหน้า ผงกาแฟที่เราก่อนที่เราจะ tamp จริงนะครับให้มีความ สม่ำเสมอนะฮะโดยที่ไม่ลาดเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วย tamper แบบสปริงตัวนี้ก็จะเป็น tamper ที่จะช่วยรักษาระดับของแรงกดแต่ละครั้งเนี่ยครับให้มีความคงที่นะครับที่ผมใช้เลือกใช้ตัวนี้นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้ากดเนี่ยก็จะเป็นแบบ วอฟเฟิลนะครับจะมีปุหรือว่ามีร่องนะครับเพื่อที่จะให้ตัวน้ำเนี่ยกระจายได้กระจายไปที่ผงกาแฟได้อย่างทั่วถึงเช่นกันแล้วก็ ผมก็จะปิดท้ายด้วยตัวกระดาษกรองนะครับเพื่อนๆส่วนช็อตกาแฟที่ผมจะใช้ก็จะใช้อยู่ที่2ออนซ์เมนูนี้นะครับอาจจะเป็นเมนูที่แปลกใหม่นะครับเพื่อนๆก็จริงๆแล้วผมก็ยังไม่เคยลองนะ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างรสชาติความเปรี้ยวของมะนาว กลิ่นช็อกโกแลตความหวานแล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตของ white chocolate นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีความขมของกาแฟนะครับ จริงๆตัวไซรัปช็อกโกแลตตัวนั้นก็คือจะเป็นแค่กลิ่นนะครับเพื่อนๆส่วนรสชาติก็จะเป็นรสชาติของไซรัปโดยทั่วไปนะครับจะเป็นกลิ่นของ white chocolate นะฮะ โอเคครับผมอย่างที่บอกนะครับวันนี้เราใช้แก้วเสิร์ฟขนาด16ออนซ์นะครับ แล้วก็เตรียมน้ำมะนาวแล้วก็ white choc นะครับเพื่อนๆที่เราเตรียมไว้นะครับใส่น้ำแข็งแล้วก็เป็นเมนูที่เหมือนอเมริกาโน่หรือว่า long black โดยทั่วไปนะครับเพื่อนๆ ก็จะ top ด้วยตัวช็อตกาแฟไว้ด้านบนให้แบ่งเป็นชั้นแบ่งเป็น layer นะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูอเมริกาโน่ white choco มะนาวนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับตามวิธีการที่ผมแนะนำหรือว่าจะปรับรสเพิ่มส่วนผสมได้ตามต้องการเลยเนาะรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ